สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาติดตามรับชมนะครับ การปลูกหญ้านะครับสร้างรายได้ให้มีนะครับรายได้อย่างสม่ำเสมอนะครับผมเราควร ทำตัวเราอย่างไรนะครับ ให้มีรายได้อยู่สม่ำเสมอนะครับช่วงนี้อาจจะมีรายได้ drop ลงมาแต่มันก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่นะครับเป็นสวนของคุณพี่เนวิทนะครับผมแกยังขายได้อยู่นะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามกับพี่เนวิทเลยครับว่าเราควรทำตัวเราอย่างไรนะครับ ให้หญ้าเรานะครับได้ขายอยู่สม่ำเสมอนะครับช่วงนี้กำลังเกี่ยวโอ้หญ้างามมากครับผมดูครับเขียวนะครับใบเขียวใหญ่ต้นอวบนะครับผม ต้นอวบนะครับจับดูนี่นุ่มนะครับผม ไม่แข็งกระด้างครับพี่เนวิทสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับมาอีกแล้วครับผม ดังหัวข้อที่ผมนำเสนอเข้ามานะครับ ที่เข้าร่มนิดนึงก็ได้มันร้อนเนาะย้อนแสงนิดนึงขอรบกวนเวลาครับผม สำหรับช่วงนี้ของพี่ยังขายได้อยู่นะครับ
ครับพอไปได้เรื่อย
ครับพอไปได้เรื่อยๆ สำหรับ ทำอย่างไรพี่สมมติว่าผมจะปลูกหรือทุกท่านที่รับชมคลิปเพื่อจะปลูกเป็นอาชีพนะครับ ให้เรา มีนะครับรายได้จากการขายหญ้านะครับผมอยู่สม่ำเสมอพี่
ๆก็ หนึ่งเราต้อง ทำหญ้าให้ มันมีคุณภาพ
ครับ
นี่หญ้าผมเห็นไหม อย่าเอาหญ้าแก่ไปขาย
อ๋อ ครับ
หญ้าต้องอย่าให้เกิน1 เดือน
ครับ
นี่มันที่ผมทำให้ทำนี่มันพอดี
อืมครับ
มันอ่อน
ใบยังอ่อนๆนะครับต้นยังไม่แข็งนะครับผม
ใช่ อ่อนจะไม่แข็ง พอลูกค้าเขาซื้อไปเขาก็จะชอบใจติดใจแล้วเขาก็จะมาสั่งเราไปเรื่อยๆแต่ของผมมีลูกค้าประจำเยอะเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ถึงสวนอื่นจะขายไม่ได้แต่สวนผมมันก็ขายได้ไปเรื่อย
อืม ครับ <laughs> ครับผม เอาเป็นว่าพี่ขายอยู่สองช่องทาง
ๆใช่
หนึ่งคือ
ส่ง
ส่ง
สองไปตั้งขาย
วางจุด
วางแผงขาย
สำหรับการวางจุดนะพี่มันสำคัญไหมว่าเราจะวางตรงไหนอย่างไร
ไม่สำคัญ
ครับ
ตรงไหนก็ได้
อ่า
เขาอยู่ถ้าเขาเคยซื้อกับเราเขาอยู่ไกลขนาดไหนเขาก็มาซื้อกับเราอยู่ดีแหละ
อ่า
ไม่ต้องว่าคนขายเยอะกลัว เดี๋ยวจะขายไม่ได้ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นผมก็ไปตั้งอย่างนั้น
อืม ครับ
ก็หมดกบก่อนเพื่อนทุกวัน
อ๋อคือหมายความว่าขอให้หญ้าเรามีคุณภาพ
<laughs> ใช่
ลูกค้าจะตามมาเอง
ใช่ มัดแต่ละมัดก็เราต้องทำมัดใหญ่ๆจะทำมัดใหญ่
ครับ อืมครับผม
ให้มันได้ประมาณ4 ถึง 5 โลต่อมัดเนี่ย
ต่อหนึ่งมัดนะครับ
ต่อหนึ่งมัด
อืม
ต้องให้ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่า ทำมาเลย แล้วแบบว่าเราให้ลูกค้าเขาแบบว่าพอใจแหละ
ครับ
เราก็ต้องทำมัดที่ ใหญ่ๆโตๆหน่อย
เพราะว่าการซื้อขายมันบังคับใจกันไม่ได้
ไม่ได้
นะครับเขามาเห็นเขาชอบเขาซื้อ เราจะวางตรงไหนก็ได้
ได้
ครับเหมือนเราขายของในตลาดสด
ใช่
ขายปลาทูเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ขายผักมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ซื้อใช่ไหมพี่
ใช่ ดูบางวันผมออกไปสายเลยลูกค้าต้องไปจอดรอแล้ว
อ๋อ
ไปจอดรอที่ขายที่แผงเลย
อ่า แล้วฟาร์มนี่เข้าถึงฟาร์มยังไงสมมติว่าผมเลี้ยงวัวเขามาซื้อพี่เข้าถึงเขายังไง
เขาก็ติดต่อเรามาเอง
ครับ
เขาติดต่อเรามาเอง
อืม หมายความว่าเราไปวางแล้วเขาเห็น
เห็น เราก็เลือกที่ฟาร์มไหนที่อยู่ใกล้ๆเราบริเวณละแวกใกล้ๆเราเราก็รับปากว่าเออไปส่งให้ถ้าไกลๆเราก็ไม่เอา
ครับ
เพราะไม่คุ้มราคาน้ำมันเรา
เขามาเห็นคุณภาพหญ้าของเราครับแต่ถ้าฟาร์มเขาซื้อเยอะไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะครับ ก็ประมาณวันนึงก็600-700 บาทต่อวัน
อ่าครับผม
ส่ง
เอาย้อนหลังไปช่วงหน้าแล้งที่ว่าขายดีๆจัดๆนะพี่รายได้เราอยู่ประมาณวันละเท่าไหร่ครับพี่
เฉลี่ยเลยวันละ3,000
3,000 บาท
ใช่ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวัน
ของพี่10 ไร่นะ
ใช่
ครับแล้วช่วงนี้ประมาณไหนครับพี่
ก็ประมาณวันละประมาณเฉลี่ยวันละ1,000 บาท
1,000 บาท
ใช่
ก็ลดลงมาอยู่แต่เราก็ยังอยู่ได้นะ
ไม่อยู่เดินอยู่ได้ใช่
อยู่ได้นะพี่นะ ครับผมอ๋อนั่นคือเทคนิคของพี่แล้วพื้นที่มีความสำคัญไหมว่าเราคำนวณยังไงให้มันตัดลงรอบมันหมายความว่าพี่ตัดกี่เอารอบกี่วันครับ
รอบหนึ่ง ถ้าหญ้าอย่างนี้มันยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือน
ใช่เราต้องดูหญ้าเราถ้ามันพอดีเรารีบตัดเลยถ้ามันเหลือที่ เหลือยาวๆหน่อยเราอย่าตัดขายให้ลูกค้าเราตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งไปเลยให้มันขึ้นใหม่
ครับผม
เราต้องเอาแบบคุณภาพให้เขา
ครับ
เอาพอดีพอดีให้เขา
นั้นลูกค้าจะเข้าหาเราได้เร็ว
ใช่
แล้วก็ ติดตึงตาตึงใจกันไปเรื่อยๆอ๋อครับ
เราอย่าเสียดายหญ้า ถ้ามันยาวมันไม่ได้มันเกินขนาดเราตัดทิ้งเลย
อ่า
ไม่งั้นก็ให้เขาให้คนอื่นเขาเอา เกี่ยวไปให้วัวควายเขา
ครับผม
เราคัดที่คนพอดี
อืม
พอดีพอดี
นี่กำลังดีแล้วครับที่ทุกท่านเห็นกับผมในคลิปนะครับ
ให้มันพอดี
ต้นยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนย้อนแสงนิดนึงครับมาดู
ครับ นี่ครับ
ครับแล้วให้มัดใหญ่หน่อย
วัดอย่างอื่น
ของพี่ประมาณ เดี๋ยวผมจับดูเดี๋ยวจะว่าพูดเกิน
นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ประมาณ4 โล 5 โล
4 โลนะครับถึง 5 โลครับผม
4 โล 5 โล ก็ประมาณนี้ นี่ เท่านี้ มันก็พอดี
อืม
ที่แปลงนี่ผมกำลังเกี่ยวนี่มันพอดีเลย
ครับผม
เนี่ย ที่แปลงนี้พอดี
อืม
ส่วนโน้นก็ถ้าไล่นี่หมดก็ พอดีเลยคิดว่าไล่นี่หมด ก็ไปแปลงโน้นแปลงโน้นก็ไล่
อืม
ส่วนโน้นอีก
มันหมุนเวียน
ครับมันจะได้รอบของมัน
อ๋อครับผม
จะได้รอบของมัน
ถ้าของเราดีมีคุณภาพยังไงก็ขายได้
ขายได้
ครับผม
ไม่ต้องไปหนักใจไม่ต้องไปกังวลเลยว่าเอ้ยจะไปขายได้ยังไง
เออ ครับไปวางตรงไหนดีอย่างนี้นะครับ
ใช่
อ่า
โอ้ยที่ผมขายคนไปวางเต็มเลย แต่ผมก็หมดก่อนเพื่อนทุกวัน
อ๋อ ครับผมโอ้โหเยี่ยมเลยพี่มันก็อยู่ที่บุคคลนะครับผมเพราะว่าคนซื้อเขาก็จะดูของเหมือนกัน
เขาซื้อไปแล้วเขาไปให้วัวเขากินแล้ววัวเขากินหมด ถ้าบางเจ้าหญ้ามันแก่ วัวมันจะกัดกินแต่ปลาย
อ๋อครับผม
ลำต้นมันจะไม่กิน
อืม
นี่
ลักษณะการกินของวัว
ใช่
ครับนี่เอาดูครับ
ของผมมันจะพอดีเนี่ย
อืม
มันกินหมด
ครับ
ถ้าบางเจ้านี่มันกัดกินแต่ปลายแล้วส่วนโคนมันยังเหลืออยู่
อืม
เขาก็ซื้อครั้งเดียวเขาไม่เอา
ครับ
เขาก็ต้องเลือกที่หญ้าที่มีคุณภาพ เพราะว่า ถ้าซื้อไปมันกินวัวเขากินเกลี้ยงหมดแล้วเขาก็ มันก็ได้ประโยชน์มากกว่านะ
อืม
ถ้าซื้อไปมันกัดกินแต่ปลาย
ก็เสียเปล่า
คน คนก็ต้องเสียเปล่า
ครับผมเพราะลักษณะของสัตว์เขาก็แทะกินปลายเล็มกินปลายอยู่แล้วถ้าปล่อยเลี้ยงนะพี่
ใช่ใช่
อืม
เขาต้องการแบบพอดีพอดีอย่าให้อ่อนเกินไปอย่าให้แก่เกินไป
ครับ
ให้อยู่ประมาณ1 เดือนลงมาเนี่ย20 กว่าวันขึ้นไปเนี่ยไปหา30
อ่า
วันเนี่ย
เล็กไปก็ไม่ดีครับ
ไม่ดี เริ่มต้นตั้ง20 วันนี้เริ่มเกี่ยวเลย
ครับ
20 กว่าวันนี้เริ่มเกี่ยวเลย เพราะว่ามันหญ้ามันกำลังจะพอดีแบบไม่อ่อนไม่แก่
อ่าคุณภาพดีช่วงนั้นโปรตีนเยอะนะครับ
ดีใช่ โปรตีนเยอะ
ถ้าเล็กก็ยังไม่ถึงโปรตีนอาจยังไม่ถึงก็ได้
ยังไม่ถึงต้องให้มัน20
ครับผม
กว่าวันขึ้นไป3 อาทิตย์ขึ้นไปอ่ะ
จะดี
ดี
เลย1 เดือนก็แก่
แก่ครับเลย1 เดือนนี้ตัดทิ้งเลยถ้ามีนี่ผมตัดทิ้งหมดเลย
ครับมันก็กินแต่ปลายเหมือนพี่ว่าครับผมอืมนี่นะครับ
ใช่
ลูกค้าเราเปลี่ยนหน้าบ่อยไหมหรือเป็นลูกค้าประจำ
ประจำเลย <laughs> ประจำใช่
ประจำขาประจำ ครับ
ประจำเลยมีแต่ถ้าเปลี่ยนหน้าถ้าเราพอแล้วเราก็ไม่รับปากกับเขาว่าเออผมจะเอามาให้งนเงี้ยไม่เอา
อืม เพราะ มันก็เกี่ยวหนึ่งวันเราก็
มัน ได้
ได้ปริมาณที่เราต้องการแค่นั้น
ใช่เรา มันเกินกำลังเราเพราะว่าเราต้องการให้มันได้รอบพอดี
อ๋อครับผม
มันจะวนวนได้รอบพอดี
อ่าอ่าครับ
ถ้าเราส่งประมาณ300 มัดเนี่ยต่อวันเนี่ยมันจะได้รอบมันพอดีสาม
ของพี่ออกวันละกี่มัด
วันหนึ่งช่วงนี้บอก
ครับ
ช่วงนี้ก็ประมาณ250
250มัด
ใช่
ต่อวัน
ใช่
ส่งมัดเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนี้ก็ส่ง17 16 17มัด
ขายนั่งขาย
ใช่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ราคา
17 18มานี่อย่างนี้นะ
ครับ
ก็100 บาท
เท่ากัน
ใช่
ทั้งส่งและทั้งปีก
ใช่ใช่
ครับผม
ไปส่งก็ส่งราคาเดียว
ครับ
7 18บางเราก็ไปเผื่อไว้18แหละถ้าเขาไปขอก็ให้17ถ้าเขาขอก็ให้ 18
อ๋อ ก็คุยกันได้เล็กน้อยครับผม
คุยก็ได้ใช่
ข้อดีช่วงนี้คือน้ำไม่ค่อยได้ลดใช่ไหมพี่
ไม่ใส่ผมไม่ใส่เลย
อืม
ปล่อยเลย ขนาดปล่อยมัน ยังงามเลย
ฝุ่นปุ๋ยอะไรพี่
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหมือนกัน
ไม่ใส่
อ๋อ
ไม่ใส่
ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นผักได้ไหมถ้าเราไม่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสมมุติว่าปลูกเป็นผัก
หน้าฝนหน้าฝนบอกไม่ได้
อ่า อืม
ถ้าเป็นหน้าฝนเราต้องฉีดฮอร์โมนผักนะเพราะว่าผักมันรากมันมีนิดเดียว
อ่า
ไอ้นี่รากมันเยอะ
ครับอ๋อครับความยุ่งยากของการปลูกผักกับปลูกหญ้า
ใช่
ต่างกันตรงนี้
ใช่
พี่เคยปลูกมาแล้วนะผัก
ใช่ที่ผมปลูกเต็มไปหมด
โอ้ ครับผมเออด้านโน้นก็มีมะละกอมีผักสวนครัวของพี่แกนั่นคือความยุ่งยากของการปลูก
ใช่
ผัก
ใช่
แต่หญ้า ค่อนข้างจะไม่ยุ่งยากซับซ้อน
ไม่ยุ่งยาก
ครับ
เพราะ
อืม
หญ้านี่รากมันจะเยอะ
เออใช่ครับ
แต่ผักนี่รากมันมีนิดเดียว
เออ
มันนิดเดียวถ้าเราปล่อยไว้ แค่2-3 วันมันก็เหี่ยวตายแล้ว
เออถ้าไม่ฉีดฮอร์โมนให้
ใช่เราต้องให้น้ำมัน2-3 วันให้น้ำแล้วก็ฉีดฮอร์โมน
อ๋อ
ต้องฉีดฮอร์โมนไม่งั้นมันดอกมันไม่จับ
ตัวนี้ทนถึกใช่ไหมนี่ทนถึกเลย
ไอ้นี่ไม่เป็นไร
ขอแค่มีน้ำ
คอมีคอมีน้ำอย่างเดียว
น้ำไม่ใช่ว่ามีทุกวันถ้าสมมติว่าฝนตกหนักๆก็ทิ้งไปเลยได้โอ้โหครับ
ทิ้งไปเลย หน้าฝนตั้งแต่เดือนพฤษภามาไปยัน เดือนพฤศจิกาโน่นแหละกี่เดือนอ่ะ
เออ
ไม่ให้น้ำเลย
ยังไม่ลดเลย
ไม่ลดเลย
โอ้โหครับ <laughs> เพราะว่าหญ้าเขาตายยากเลยนะครับธรรมชาติของเขาอย่างพี่นิมิตจะบอกรากเขาเยอะนะครับผมก็ดูกอสิครับดูกอแล้วรากมันจะขนาดไหนครับผม
ก็ยาก รากเยอะ รากก็หากินอาหารได้
อืมผมเคยถอนดู ไปไกลนะรากเขา
ไกลมากครับ
ครับไปไกลนะครับผม
ไกลมากครับไกลมาก
ขนาดหญ้าในอายุที่ไม่เยอะแต่ลองกอนี้รับประกันเลยครับว่าเยอะแน่นอน ช่วงนี้17
17
17มัดร้อย
17 บาท
ทั้งส่งและปีกนะพี่
ใช่
ยังพอพยุงเลี้ยงตัวเองไปได้นะ
ก็เฉลี่ยก็วันละ1,000 บาท
1,000 บาท
ต่อวัน
เดือนหนึ่งก็พออยู่ได้นะครับ
30,000
30,000ถ้าฤดูที่จัดจัด 3,000
3,000
โอ้แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกสวนนะครับผมอันนี้คือผมให้ดูเป็นตัวอย่างต้นแบบว่าเราทำอย่างไรให้มันเข้าถึงตลาด
ลูกค้า
นะครับการตลาดได้ดีนะครับของพี่แกยังพอเดินไปได้นะครับช่วงนี้ นี่แหละครับ
ต้องขนาดนี้
นี่พอเจียวหรือยัง
นี่เราพอเกี่ยวครับ
พอเจียวนะครับ
20 กว่าวัน
ครับผม
เนี่ยตามนี้
โอ้โหสวยเลยครับ
20 กว่าวัน
ใครสนใจก็เห็นพี่นิมิตก็แวะซื้อได้นะครับผม หญ้าสวยครับมีคุณภาพนะครับผม
ก็ฝากว่าถ้าเราจะปลูกหญ้าเราก็ ไม่ต้องไปหาตลาดหรอกผมว่า
อืม
แค่ เราไปตั้งขายสักวันหนึ่งไม่งั้นเราก็ให้เพื่อนให้ พี่น้องอะไรให้เขาไป ให้วัวให้ควายเขาไปกินตัดไปให้เขา
อืม
เอาไปให้เขา คนไหนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเราก็ไปแจกเขา
อืม
ใกล้ๆบริเวณบ้านหมู่บ้านเดียวกันนี่
ครับ
ใช่เดี๋ยวเขาก็สั่งเรามาเอง
โอ้ครับ ลองแยบดูลองแยบดูก่อน
ใช่นี่แถวมันเกิดใกล้ๆเลยเห็นปะเห็นแรกๆเนี่ยเดี๋ยวนี้
อ่า สร้างการตลาดไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวนี้มาหาผมหมดเลย
ครับ แถวมันเขื่องนะพี่
ใช่แถวนี้ใกล้ๆเนี่ย
อ่า ครับไม่ไกลกันครับประมาณ2 กิโล
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
เราอย่าไปให้ไกลให้บริเวณใกล้ๆเราเนี่ยมันสะดวก
อืม <laughs> ครับ
มันสะดวกเรา
ปูทางไว้ก่อนนะพี่ครับผม
ใช่ เราต้องทำแบบนี้
วันนี้ขอบคุณพี่ในวิทย์นะครับคลิปที่ผมทำของพี่แกเรื่องการดูแลการจัดการพี่น้องก็ได้เห็นหลายๆคลิปนะครับค่อนข้างจะจัดการในพื้นที่ได้ดีและรวมมาถึงเรื่องการตลาดมันก็เริ่มจากการจัดการการดูแลเบื้องต้นนะครับ
ต้น
จนมาถึงจะขายได้จนขายได้มีรายได้อยู่นะครับครับ วันนี้ผมกับพี่ในวิทย์ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกการรับชมครับผมสวัสดีครับ